เชิญ
กราบนมัสการค่ะท่านอาจารย์ ตะกี้นี้โยมได้ฟังว่า พระพุทธเจ้าองค์ก่อนทราบว่าพระพุทธเจ้าองค์นี้
อือฮึ
พระตถาคตองค์นี้จะมีใครเป็นอุปถากใครจะเป็นสาวกซ้ายขวา
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
แล้วก็พระพุทธเจ้าของเราก็ทรงทราบว่าพระพุทธเจ้าองค์ที่กำลังจะมาจะมีใครเป็นสาวกเป็นอุปโยมอุปถาก
อือฮึ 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 ใช่
ฉะนั้นแสดงว่า ชีวิตของเราเนี่ยทุกอย่างวางไว้เรียบร้อยแล้วเราก็เดินตามนั้นเลยเจ้าค่ะถึงจะได้มีสัพพัญญูที่จะมาสามารถบอกว่า
อือฮึ
พระพุทธเจ้าองค์ต่อไปนะพระนามว่าอะไร
อืม อ่าฮะ
สาวกซ้ายขวาชื่อพระนามว่าอะไร
อ่าฮะ
และอุปถากคือใครนี่แสดงว่าสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นนี้เป็นคนที่มีคนมาวางเราเป็นจังหวะจังหวะแล้วเหรอเจ้าค่ะ
ก็ไม่มีคนมาวางหรอกโยมแต่ เหตุปัจจัยที่สัตว์นั้นได้กระทำเนี่ย นะ ก็คือมันทำไปแล้ว และพระผู้มีพระภาคเป็นผู้ที่มี ความชำนาญในเรื่องของกรรม มีมหากรรมวิภังค์ญาณในการจำแนกกรรมอย่างละเอียด รู้เลยว่าคนสร้างเหตุมาขนาดนี้ ข้างหน้าจะได้อะไร คนสร้างเหตุตรงนี้ข้างหน้าจะได้อะไร ป้องประเมินได้ โยมเห็นคนวิ่ง100 เมตรเนี่ย นะวิ่งมา50 เมตรเดี๋ยวถึงเส้นชัยแน่เอาทำไมโยมประเมินได้ อีกคนอาจจะประเมินเดี๋ยว เมตรที่90จะสะดุดล้ม ก็เป็นได้จริงไหมแต่โยมเอ้ยมันเป็นไปไม่ได้หรอกมันต้องถึง อันนี้ใครเก่งผู้เจ้าเท่านั้นที่ไม่พลาด นะ ผู้เจ้าเท่านั้นที่ไม่พลาดส่วนต่ำกว่าผู้เจ้าเนี่ยพลาดได้หมด นะ แต่การที่ พระผู้มีพระภาคทรงบัญญัติอย่างนี้ แล้วคนก็จะคิดว่าถ้างั้นปล่อยชีวิตไปตามยถากรรมแล้วกันทุกอย่างมันคงถูกวางไว้หมดแล้ว คิดอย่างนี้ก็คิดไม่ได้ ผู้เจ้าห้ามคิด เพราะจะเป็นเหตุให้ กิริยาอกริยาไม่เกิดขึ้นการกระทำและการไม่กระทำไม่เกิดขึ้นคนนั้นจะเป็นคนมีสติวิปลาสฟั่นเฟือน นะ โยมก็เป็นแบบ เพ้อเจ้อเลย เย็นนี้กลับไปก็ไม่ต้องกินข้าวหรอกเดี๋ยวมีคนเอามาให้กินเอง นะเดินข้ามถนนก็ข้ามไปเถอะเดี๋ยวรถมันหลบฉันเองแหละ มันก็จะฟุ้งซ่านนะเพ้อเจ้อแล้วนะวิปลาส ไม่ได้ นั้นต้องมีสติสัมปชัญญะ นะมีการกระทำการไม่กระทำ และเมื่อมีการกระทำและไม่กระทำควรทำอะไรและไม่ควรทำอะไรผู้เจ้าจึงสอนตัวนี้ และทำอะไรเป็นประโยชน์สูงสุดคือออกจาก ระบบการเกิดแก่เจ็บตายให้ได้ นะ พระองค์จึงวาง ระบบตรงนี้มาเรียกว่ามรรคมีองค์8นะ เป็นหนทางเป็นเส้นทางเพื่อจะเข้าถึง อมตะความไม่ตาย พ้นจากความแก่เจ็บตายนั่นเอง
กราบขอบพระคุณเจ้าค่ะ
อ่าฮะ
ขอโอกาสพระอาจารย์ครับขออนุญาต เรียนถามนิดเดียว พระอาจารย์กำลังหมายถึงว่า พระศาสดาเนี่ยทรงมีญาณที่อย่างรู้เหตุ แล้วก็อย่างรู้ธรรมมันเกิดมาแต่เหตุ
ใช่
ใช่ไหมครับไม่ได้หมายความว่า
ใช่
<coughs> ท่านจะมีทิพจักขุที่จะไปมองว่าใครวางอะไรไว้อย่างไร
นะฮะอ่าฮะ
แต่พระองค์จะทรงทราบว่าใครสร้างเหตุอะไรไว้
ใช่
แล้วก็ได้รับธรรมอันเกิดแต่เหตุนั้นอย่างไรแค่นั้นเอง
ใช่เพราะเหตุว่าไม่มีใครไปวางอะไรไว้อย่างไร
ครับ
ไม่มีใครมีอำนาจสูงสุดที่จะวางอ้าวคนนี้จงไปบรรลุคนนี้จงไปทำนี้ แต่ เหล่าสัตว์สัตตานังทั้งหลายเนี่ย นะ ล้วนสร้างเหตุของตัวเอง นะ เขาสร้างเหตุของเขาเองคนนี้ก็สร้างเหตุเข้ามานี่สร้างเหตุเข้ามา
ครับ
ใครเป็นคนที่จะวิเคราะห์เหตุปัจจัยของคนเหล่านี้ ได้แม่นไม่มีผิด
ครับ
พระพุทธเจ้า